สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท Amulet นะ ช่องทางติดต่อนะครับ Line ID ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะฮะ องค์แรกนะครับเป็นปิดตา ปี 18 ปิดตาจตุรพิธพรชัยนะครับสภาพสวยแชมป์เลยนะฮะ ยันติด พระสวยคมไม่บินนะฮะ ปิดตาจตุรพิธพรชัยปี 18 หลวงพ่อกวยหลวงปู่ศรีนะครับหลวงปู่ดู่ปลุกเสกนะฮะปิดตา ปิดตาจตุรพิธพรชัยนะครับเอา 2,300 นะฮะเอา 2,300 บาท ปี 18 หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับ 2,300 บาทเหรียญพระพุทธชินราชปี 43 นะครับพิธีจักรพรรดิเนื้ออัลปาก้า แชมป์เลยนะครับองค์นี้สวยแชมป์เลย นะ ผิวเนี่ยเป็นน้ำทองเลยนะ สวยๆนะครับ เอา800 บาทนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกปี 43 สมเด็จกสิณไฟนะครับหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ มี2องค์นะเอาองค์ละ600 บาทนะครับ องค์ละ600 บาทสมเด็จกสิณไฟ องค์ละ600 บาท เหรียญกลมหลวงพ่อเกษมปี 17นะ เหรียญกลมปี 17เอา700นะเอา700 ตะกรุด หลวงพ่อทบนะครับตะกรุดลายธงชาติหลวงพ่อทบ เจ้าของห้อยจนเชือกขาดนะเชือกขาดไปแล้ว ตะกรุด เป็นตะกรุด ลายธงชาติแจกทหารนะครับแจกทหาร ดู ร่องรอยการใช้นะใช้จนแบนนะ ส่วนมากเขาจะใช้คล้องแล้วก็นอนไปด้วยเลยนะตะกรุดทำเป็นตะกรุดแบน นอนทับไปทับมานะครับเขาจะไม่ค่อยออกถอดออกกัน เป็นทองแดงตะกั่วแล้วก็เป็นฝาบาทนะครับ3ชั้น มีร่องรอยการใช้ดูง่ายนะครับเอา 2,000 บาทนะ 2,000 บาท เหรียญไทยรักไทยหลวงพ่อเอีย กระไหลทองกรรมการนะครับต่อโค้ดที่สังคตินะมีโบ ไทยรักไทย เอา700นะไทยรัก700เหรียญวัดปราสาทปี06นะครับวัดปราสาทปี06เหรียญ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับเหรียญกลม วัดปราสาทปี06วัดปราสาทปี06เอา600นะเอา600พอ เหรียญชาตรีนะครับเจ้าคุณนอ เหรียญชาตรีเจ้าคุณนอปี18ออกวัดบ้านคลอง ไม่ใช่เจ้าคุณนอ <laughs> เหรียญหลวงพ่อนอ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับเหรียญชาตรีหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือมีประสบการณ์เอา400นะ ใต้ร่มเย็นนะครับใต้ร่มเย็น เหรียญใต้ร่มเย็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ นะด้านหลังนี่นิกเกิลลอกหน่อยนะครับ ใต้ร่มเย็น ปี26นิกเกิลลอกนะแต่พระไม่ได้ใช้นะครับ เอา สวยๆก็ ถ้าไม่ลอกเนี่ย1,500แน่นอนนะอันนี้เอาสัก700แล้วกันนะเอา700 บาท นิกเกิลลอกนิดนึง เหรียญ หลวงพ่อสาครนะครับเหรียญหลวงพ่อสาคร บารมี53นะครับ ทันตัวหลวงพ่อนะเลขโค้ด4164นะครับหลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับจังหวัดระยอง หลวงพ่อสาครหลวงพ่อสาคร เอา600แล้วกัน600เหรียญระฆัง พระนเรศวรนะครับปี2514นะครับ2514หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกนะและเกจิ สุพรรณบุรีร่วมเสกนะครับ เอา300สมเด็จคุณแม่ชีบุญเรือนหลังเรียบนะฮะ สมเด็จหลังเรียบคุณแม่ชีบุญเรือน เอา600นะ600 บาททันตัวคุณแม่นะครับ เหรียญเรือยาวกรมหลวงชุมพร ปี23นะครับ เรือยาวปี23 กรมหลวงชุมพรนะเอา400เหรียญหลวงพ่อปานวัดท่ากระแสนะครับหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับปี18จังหวัดชัยนาทนะพระ ดีมีประสบการณ์500 บาท รูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยเนื้อดำนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เนื้อดำ หลังลายมุ้ง เอา700นะ700หูยานจปลนะครับหูยานปืนแตกจปลพ่อกวยปูโตผูกเสกนะครับเอา300เหรียญหลวงปู่ทวดปี05นะครับ ออกวัดเสวตฉัตรนะปี05เอา500 บาทนะ500 บาท เบี้ยแก้นะครับ พ่อท่านคล้อยนะวัดภูเขาทองหลังจานนะต่อโค้ด สายเขาอ้อนะครับวัดภูเขาทองพัทลุง เลี่ยมกันน้ำให้แล้วนะ800 บาท25พุทธศตวรรษนะครับไม่มีเข็ม เจาะหูรูที่องค์พระนะจมูกโด่ง25ศตวรรษนะเอา600นะเลี่ยมกันน้ำให้แล้วเหมือนเดิม เหรียญสมเด็จโตวัดเทพกรนะครับ สมเด็จโตวัดเทพกร เอา300แล้วกัน ขุนแผนหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับหลังยัน เนื้อดำ500 บาทนะ500 บาท เหรียญพัดยศหลวงพ่อดำวัดตุยงนะฮะจังหวัดปัตตานี ปี2522 500 บาทนะสวย เหรียญหล่อนะหลวงพ่อผันวัดลาดเจริญ เหรียญหล่อหลวงพ่อผันวัดลาดเจริญนะฮะ400 บาท400 บาท สวยๆใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ